แล้วมาดูเหรียญนี้ครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่า เหรียญไตรมาสหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเป็นพิมพ์แจกกรรมการ ถ้าพิมพ์ปกติทั่วไปเนี่ยเหรียญเขาจะใหญ่กว่า เพื่อนๆลองสังเกตดูเห็นไหม เนี่ยหน้าตาหลวงพ่อนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ ตัวเนี่ยจะล่ำกว่านะครับ เหรียญก็จะมีลักษณะใหญ่กว่า ถ้าเป็นแจกกรรมการนะครับ เหรียญจะเล็กกว่านะครับ ดูฟอนต์เห็นไหม ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลัง นี่ เหรียญนี้เป็นพิมพ์ปกตินะครับ เหรียญนี้เป็นพิมพ์แจกกรรมการ ดูฟอนต์นะครับเห็นไหม ฟอนต์ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้สวยๆประมาณ 2,000 นะเพื่อนๆ ถ้าเป็นพิมพ์ปกติแจกทั่วไปนะครับ รมดำนะครับ สวยๆประมาณ 2,000 มาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นพิมพ์แจกกรรมการนะครับ และเป็นเนื้อเงินนะเพื่อนๆ เนื้อเงินเนี่ยก็จะหายากพอสมควรนะครับ เหรียญรุ่นนี้เพื่อนๆดูหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ดูหน้าหลวงพ่อแพรโอ้โหเป็นไง ลึกคมชัดมากนะครับ นี่ และสังเกตนะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งคมๆทั่วทั้งเหรียญเลย เพื่อนๆดูเห็นไหม นี่คมมากนะครับ คมมาก นี่ เห็นไหมดูดอกจันคมๆ ดูเสี้ยนนะครับ นี่ โอ้โห เป็นเหรียญที่ สวยๆนะ แมนสตาร์ทให้ที่ 15,000 นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะเห็นไหมนี่ เส้นขนแมววิ่งขวางๆนะครับ นี่ดูโอ้โห รุ่นนี้นี่ คลาสสิกนะครับ นี่ ดูดอกจัน ดอกจันนี่คมๆนะครับ ดอกจันคมๆ ตัวหนังสือเนี่ยอักขระเลขยันต์เป็นแท่งเป็นสันเลยนะ เป็นแท่งเป็นสันเลยนะ คมชัดมาก เนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่เห็นไหม เขาจะเหมือนตัวหนังสือเนี่ย เขาจะเหมือนซ้อนๆกันนะเพื่อนๆ แบบนี้คือทำให้ดูง่ายนะ เพื่อนๆดู นี่เห็นไหม ตัวหนังสือแบบนี้ทำให้ดูง่ายเพื่อนๆดูนี่ โอ้โห เป็นไง คมไหม คมมาก คมมาก เพื่อนๆดู นี่คือรายละเอียดของพระแท้นะครับ นี่ คมมากนะครับ แล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยรูเจาะปิ้นๆนะครับ นี่ โอ้โห ยันอุเนี่ยคมๆเลย ยันอุคมมาก เพื่อนๆดู โอ้โห นี่เห็นไหม นี่การแกะบล็อกแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหม เหรียญไตรมาสเห็นไหม คมมากนะครับ รุ่นนี้มีการตอกโค้ดนะครับ นี่มีการ